วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนแบต MacBook Pro Non-tochbar นะครับ ก็ขึ้นให้ใช้บริการนะครับ แบตเริ่มหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าแบตเริ่มบวมแล้วนะครับ ทั้งสามก้อนเลยนะครับ โอเคครับ ก็แกะออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเดิมนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดตัวกาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวทำการใส่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตใหม่นะครับ ก็ทำการเช็คตัวแบตก่อนนะครับ ตัวนี้แบตมีไฟปกตินะครับ เต็มเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวทำการประกอบตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ติดไวประกันเครื่องได้เลยนะครับผม โอเคก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นหนึ่งรอบนะครับสำหรับการชาร์จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้มาดูในส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ขึ้นสถานะปกตินะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตกับทางร้านนะครับ ทางร้านมีบริการเปลี่ยนแบต Macbook ทุกรุ่นนะครับ ทักเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ